วันนี้เรามาอยู่ที่งาน Intel Partner Alliance AI for New Era ครับผม นี่ แต่ว่าร้านเรา Elysium Tech นะมานี่เลย ต้อง Asus NUC นะครับผม นี่ อันนี้ 14 Pro AI มาพร้อม e-ink นี่ ตรงนี้เป็นในนี่นะครับ เป็น e-ink จะใช้โปรแกรมเปลี่ยนหน้าตาได้ แต่ว่าเครื่องยังไม่ออกยังไม่มีแอปเปลี่ยน ยังหาตัวโหลดเปลี่ยนไม่เจอนะครับ ตัวเครื่อง นี่ใสแจ๋วว้าสวยอยู่อันนี้ไม่มีไฟนะ อันนี้เป็นไฟจากฐานมัน ตัวเครื่องใสแจ๋วมี USB 5 กิก 2 รูด้านหน้า Type C Thunderbolt 1 รูนะครับ มี Fingerprint Scan อยู่ตรงเครื่องนี้ อันนี้เป็นปุ่มเรียก Copilot ปุ่มเปิด Asus NUC 14 Pro AI น่าจะหลังสงกรานต์เดี๋ยวผมทำคลิปให้ น่าจะช่วงเดือนหน้าน่าจะออกนะครับ ส่วนตัวนี้นี่ เห็นนี่หน้าตาเหมือนเดิมใช่ไหม แต่เป็น 15 NUC 15 ไหนอยู่ตรงไหน เป็น Gen 15 นี่ NUC 15 CRS Ultra 9 นะครับ ประมาณปีนี้ กลางปี น่าจะกลางปีหรือ Q3 น่าจะวางจำหน่ายที่ร้าน มี 20 กิก Thunderbolt USB 4 นะครับ มี 10 กิกด้านหน้า 2 ช่อง แล้วก็มี HDMI 2.5 กิก 10 กิก USB USB 2 HDMI Thunderbolt อีก 2 ช่อง รวมหมดมี 3 ช่องเลย Type C พร้อม Thunderbolt นะครับ นี่ ตัวนี้ยังเป็นตัวเก่าอยู่ตัวใหม่ยังไม่มา ตัวใหม่น่าจะช่วงปลายปี Gen 15 ที่มาพร้อม 5070 เนาะเดี๋ยวรอนะครับผม นี่ มีงาน คีย์บอร์ดก็สวยอยู่ Republic of Gaming
ได้เปลี่ยนเลย
มีทั้งสีขาวและสีดำอันนี้
ไม่ใช่ไง
ไว้แวะ มาดูที่ร้านยังมีอย่างอื่นต่อ อย่างอื่นมีเยอะแยะ มี ARC มี ARC
ปีนี้ค่าเทรนนิ่งแล้วนะครับ
มี ARC B850 เฮ้ย 580 มี MSI ตัวใหม่ ไหนนะ MSI MSI มี MSI Core 8 32,900 สั่งได้ที่ร้านสั่งได้เลย อ๋อฟึบ นี่ทำอะไร Dual Screen ตัวใหญ่ อันนี้ดีเหมือนกันเดี๋ยวร้านน่าจะเอามาขาย สำหรับคนที่ต้องการแลน2ช่อง นะครับบิวมาเลย Thunderbolt Gen 15 ยังไม่มา ก็จะมาหลัง นี่นิดนึง แต่ว่าอุปกรณ์อะไรก็พร้อมสับดีใช้ได้อยู่ Seagate Exhaust Seagate Exhaust Seagate Exhaust ซื้อมีเยอะแยะ ร้านเราขายด้วย Seagate Exhaust มีคนนี้เขามาหลบอยู่ข้างหลัง นะครับ สั่งฮาร์ดดิสก์ Exhaust ไปใช้กับ NAS ต่างๆได้ที่ร้านจำหน่าย NAS ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไป อบรมกันต่อ นะครับ Intel Partner Alliance Training AI for New Era สวัสดีครับ